สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมา บอกค่ะว่าหนูจะทำเค้กวันเกิดเป็นอะไรดีนะคะ จริงๆแล้วหนูเกิดวันที่สามสิงหาคมค่ะ แต่มันเป็นวันพุธ หนูเกิดวันจันทร์นะคะ แต่มันเป็นวันพุธหนูก็เลย จะทำเค้ก ตะกร้าผลไม้ค่ะ หนูเนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่มีผลไม้สตรอเบอรี่องุ่นกีวีบลูเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ ก็เอามาได้แล้วก็ วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ๋อใช่ค่ะ เค้กช็อกโกแลตนะคะหรือว่าเราจะไปซื้อเค้กช็อกโกแลตที่เรายังไม่ได้ตกแต่งก็ได้นะคะ ที่เขายังไม่ตกแต่งนั่นแหละแล้วเราก็มาทำเองตกแต่งเองนะคะแล้วก็ อะไรว่าจำไม่ได้ แป๊บนึงนะคะคิดกันติ๊กตัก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  อะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าเค้กตะกร้านะคะ ส่วนผสมอะไรหายไปอย่างหนึ่งช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็เค้กตะกร้าเนี่ยก็ ที่เค้กตะกร้าผลไม้นะคะก็เราก็จะเอาไป ให้เพื่อนๆกินที่โรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันที่โรงเรียนวันที่ หนึ่งสิงหาคมใช่ไหมคะคุณแม่ วันจันทร์มันเป็นหนึ่งสิงหาใช่ไหมเออ น่าจะหนึ่งสิงหานั่นแหละค่ะ เราจะทำเค้กตั้งแต่ตีสามนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำ คือสมมติว่าอ่าวันนี้เป็นพรุ่งนี้เราเราต้องเอา เค้กไปวันพรุ่งนี้ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์เราทำไม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเสีย แล้วก็เลยจะไปตื่น ตีสามวันจันทร์นะคะ เพื่อมาทำ เค้กตะกร้าผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะ สอนเค้กทำเค้กตะกร้าผลไม้นะคะ วัน ที่หนึ่งสิงหาคมค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ แต่ถ้าคุณ
ถ้าอย่าโวยวายเสียงแม่เล่นเริ่มไม่ไหว
ผู้ชมมีคำถามเลยจะมาถามเลยนะคะ ถามได้ที่
ไม่มี
ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์
ไม่สบายจะเล่นได้ยังไงชา
กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาแม่รับผิดชอบไม่ไหวหรอก
บ๊ายบาย